ข้อนี้เนี่ย เพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีกนะคะเพิ่มระดับความยากขึ้นไปอีก เพราะว่ามันมีทั้งเศษส่วนนะตัวแปรที่เป็นเศษส่วนแล้วก็มีการคูณเข้าไปในวงเล็บนะคะฝั่งขวาก็จะเป็น เศษส่วนทั้งตัวแปรแล้วก็ทั้ง ตัวเลขนะทำยังไงคือถ้าเป็นเศษส่วนเนี่ยทำโดยวิธีการหาครน นะ ยังไงก็ต้องทำส่วนให้มันเท่ากันตัวนี้ก็ต้องลากมันให้มันเท่ากับสามหมดเลยส่วนสามหมดเลย ตัวนี้ส่วนสามอยู่แล้วไม่ต้องทำอะไร นะลบสองจะทำให้มันส่วนสามก็ต้องคูณสามใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นต้องเป็นลบหก นะคะส่วนตัวนี้ล่ะคะอ่าตัวนี้สามก็ต้องคูณสามเข้าไปซึ่งมันก็คือเก้า เก้ายังต้องเอาเก้าไปคูณในวงเล็บอีกนะคะเพราะฉะนั้น เก้าคูณในวงเล็บนะคะเอาอย่างนี้ก่อนยังไม่ต้องกระจายถ้าทำทีเดียวเดี๋ยวจะงง งงเครื่องหมายเหมือนเดิมนะ เพราะฉะนั้นเราก็มองว่าอ้าวเอาสามเนี่ยไปคูณสามจะได้เก้าแล้วก็คูณด้วยวงเล็บหนึ่งเอ่อลบ โทษทีวงเล็บ x ลบหนึ่งนะคะแต่ยังไม่ทำอะไรยังไม่กระจายนะ ฝั่งขวานะคะสองกับสามคอรนอเป็นหก นะคะ ทำคูณไขว้เข้าไปนะคะสาม สามเป็นเก้า เก้า x นะคะบวกด้วยสอง สองเป็นสี่ นะ จากนั้นนะคะอ้าวตรงนี้เราก็คูณเข้าไปได้เลย อ๋อก่อนคูณนะเพราะว่าถ้าถ้าคูณเลยเดี๋ยวจะงงตรงนี้ต้องกระจายก่อนนะคะ กระจายก่อนอ่ะตัวนี้คือ สอง เอ็กซ์ นะลบหก กระจายบวกเก้าเข้าไปนะคะก็จะเป็นบวก เก้า เอ็กซ์ นะคะบวกเก้าเข้าไปคูณลบหนึ่งก็จะเป็นลบเก้า นะคะส่วนสาม เท่ากับนะ เก้า เอ็กซ์ บวกสี่ส่วนหก นะคะ ทีนี้ตัวเนี้ยเราทำได้นะคะบวกเก้าบวกสองก็จะเป็น สิบเอ็ด เอ็กซ์ ตัวนี้ลบหกลบเก้าก็เป็นลบสิบห้า นะคะส่วนสามอยู่นะฝั่งนี้ล่ะคะฝั่งนี้ก็ เก้า เอ็กซ์ บวกสี่ ส่วนหก ทีนี้นะเป็นเศษส่วนทั้งสองฝั่ง คูณไขว้เลย คูณไขว้นะตัวนี้ก็จะได้ว่า หกนะคะคูณด้วย สิบเอ็ด เอ็กซ์ ลบสิบห้า นะคะเท่ากับสามคูณด้วย เก้า เอ็กซ์ บวกสี่ นะ แล้วก็กระจายเข้าไปคูณในวงเล็บนะคะตัวนี้ก็จะเป็น หกสิบหก x ลบด้วย สิบห้าคูณหก สิบห้าคูณหก คือ เก้าสิบ นะคะตัวนี้ก็กระจาย สาม เข้าไปคูณ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด x นะคะสามคูณสี่ก็คือ สิบสอง นะ แล้วก็ กำจัด ยี่สิบเจ็ด x โดยการเอา ยี่สิบเจ็ด x เนี่ยมาลบ ถ้าลบฝั่งนี้ก็ลบฝั่งนี้ด้วย ก็จะเป็น หกสิบหก x ลบ เก้าสิบ ลบ ยี่สิบเจ็ด x นะคะส่วนฝั่งขวาก็จะเหลือแค่ สิบสอง นะแล้วเราก็ทำตัวนี้ได้นะคะ อ่ะ หกสิบหก x ลบ ยี่สิบเจ็ด x หกสิบหก x ลบ ยี่สิบเจ็ด x ก็คือเหลือ สามสิบเก้า x ลบ เก้าสิบ นะคะ สามสิบเก้า x ลบ เก้าสิบ เท่ากับฝั่งขวาคือ สิบสอง นะคะ ทำกำจัดลบ เก้าสิบ โดยการเอา เก้าสิบ มาบวกนะคะเมื่อบวกก็บวกสองฝั่ง ฝั่งซ้ายเนี่ยหายไปนะคะส่วนฝั่งนี้คือ สิบสอง บวก เก้าสิบ นะฝั่งนี้ก็เหลือ สามสิบเก้า x นะคะ บวกแล้วนะสิบสอง บวกด้วย เก้าสิบ ก็จะเป็น หนึ่งร้อยสอง นะคะหนึ่งร้อยสอง ฝั่งซ้ายเป็น สามสิบเก้า x กำจัด สามสิบเก้า นะคะโดยการเอา สามสิบเก้า มาหาร ฝั่งซ้ายก็จะเหลือ x นะคะฝั่งขวาคือ หนึ่งร้อยสอง หารด้วย สามสิบเก้า นะคะเป็นคำตอบ